พิมรี่พายค่ะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะคะฟ้องอาจารย์บอยเจ้าของเพจตุ๊ดรีวิวค่ะในข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ด้านเจ้าตัวนะคะก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดหมายถึงอาจารย์บอยนะคะแล้วก็ยินดีไปรับทราบข้อกล่าวหาทุกกรณีค่ะเมื่อวานนะคะวันที่ 25 มีนา 2565 ค่ะรายงานข่าวเนี่ยแจ้งว่านางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์นะคะหรือว่าพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังค่ะได้มอบอำนาจให้นายพงษ์พันธ์เล้าสุวรรณนะคะทนายความผู้รับมอบอำนาจเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกมัสโรจน์เมฆวิเชียรเจริญค่ะพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆนะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีหรือว่าดำเนินการกับนายธนบัตรชายด่านค่ะหรือว่าอาจารย์บอยนักเขียนอิสระแล้วก็เป็นเจ้าของเพจตุ๊ดรีวิวนะคะในข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะคะก่อนที่จะมีหมายเรียกส่งไปที่บ้านค่ะโดยให้นายธนบัตรเนี่ยไปพบกับพนักงานสอบสวนในวันที่ 28 มีนา 2565 เวลา 13 นาฬิกาที่สน.ทุ่งมหาเมฆค่ะทางด้านของนายธนบัตรนะคะก็ออกมาโพสต์ข้อความในเพจก็คือตุ๊ดรีวิวค่ะระบุว่าบอยถูกแฮชแท็กพิมรี่พายแจ้งข้อหาดำเนินคดีจากการวิพากษ์วิจารณ์บนเพจตุ๊ดรีวิวที่ผ่านมาเนี่ยบอยคิดว่าบอยนำเสนอ fact ของเหตุการณ์ถ้อยคำหรือข้อความที่เกิดขึ้นจากข่าวอย่างตรงไปตรงมาของพิมรี่พายมาตลอดเลยทั้งเรื่องของที่เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของที่เป็นปัญหาโดยไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยบิดเบือนและปลอมข้อมูลใดๆของพิมรี่พายเลยในทุกโพสต์ยืนยันว่าไม่มีเจตนาแบบนั้นและค่อนข้างจะมั่นใจว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาและยินดีไปรับทราบข้อกล่าวหาทุกกรณีบอยอยากบอกกับทุกคนว่านี่ไม่ใช่การหาพวกหรือขอความเห็นใจอะไรจากสังคมและบอยยังคงเชื่อใน Freedom of Speech และเจตนาของการทำเพจนี้โดยที่บอยเนี่ยไม่มีวัตถุประสงค์ร้ายต่อบุคคลหรือสังคมหรืออาฆาตร้ายใครให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและใช้เพจทำร้ายผู้คนเว้นเสียแต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์นั้นจะไม่เป็นที่พึงพอใจหรืออาจจะนำไปสู่ความรู้สึกขุ่นเคืองหรือมองว่าไม่เหมาะสมต่อบุคคลนั้นๆซึ่งไม่อาจทราบได้ทั้งนี้บอยอยากจะส่งต่อข้อความนี้ออกไปเพื่อบอกกับผู้คนว่าไม่ใช่ทุกคนที่เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างตรงไปตรงมาเพราะมันอาจจะไม่ปลอดภัยต่อตัวคุณเองในบุคคลที่เราไม่แน่ใจว่าแตะต้องได้หรือไม่ก็คงต้องเป็นบทเรียนที่คุณทุกคนได้เห็นจากเราและบอยขอสื่อสารข้อความนี้บนเพจถึงพิมรี่พายโดยตรงว่าถ้าสิ่งใดที่เราพูดแล้วทำให้เกิดความเสียหายจากเราจริงๆเราขอโทษและน้อมรับความเห็นนั้นทุกความผิดนั้นทุกประการในมุมที่ทำให้ไม่พอใจหรือขุ่นเคืองแต่เรายืนยันว่าเราหวังดีเชื่อว่าข้อมูลที่ส่งออกไปไม่ใช่การบิดเบือนและมีเจตนาที่ต้องการทำให้เกิดการพัฒนาการหรือว่าสื่อสารตัวตนเพราะ เป็นผู้ที่มีคนติดตามจำนวนมาก และเราตั้งใจอย่างมากที่จะส่งมอบเรื่องราวของพิมรี่พายเป็นบทเรียนต่างๆที่สังคมได้รับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคมในการสร้างสรรค์ตัวตน การสื่อสาร การทำการตลาด แล้วก็การบริหารจัดการวิกฤต เรามีเจตนาเท่านั้นจริงๆ ไม่ใช่ความเกลียดชังตัวบุคคล และไม่เคยโกรธเกลียดตัวพิมรี่พายแต่อย่างใด แต่ถ้าความเสียหายกับตัวพิมรี่พายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเรา เราก็อยากจะให้ได้รับการทบทวนเช่นกันว่าเป็นเพราะเหตุใดจึงเสียหาย เราจะไปรับทราบข้อกล่าวหา และมั่นใจว่าถ้าเราไม่ผิดจริงๆ เราเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมไทยจะพิจารณากรณีที่เกิดขึ้นกับเราในทางที่เหมาะสมต่อไป ทั้งนี้เป็นธรรมดาเป็นธรรมกับเรา แล้วก็ตัวพิมรี่พายด้วย เราต้องไป ใช้เวลาที่สถานีตำรวจกับคดีที่เรายังไม่รู้ว่าเราผิดตรงไหน แต่ว่าเราคิดว่ามันคงจะดีกว่านี้ ถ้าการวิพากษ์วิจารณ์สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความเข้าใจว่าทำไมจึงต้องวิจารณ์ การปิดปากคนหรือเชือดไก่ให้ลิงดูเป็นเรื่องปกติใช่ไหมของประเทศนี้ ที่แตะต้องสิ่งใดได้ลำบากเหลือเกินสำหรับนายธนบัตรชายด่านค่ะ อาจารย์แล้วก็นักเขียนอิสระที่ปรึกษาธุรกิจรวมไปถึงอาจารย์พิเศษ ของมหาวิทยาลัยนะคะ เคยขึ้นเวทีครบรอบ 1 ปีพรรคอนาคตใหม่ค่ะ ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2562 ค่ะ รวมทั้งเคยแสดงจุดยืนแล้วก็วิจารณ์การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาตลอดนะคะ ในช่วงที่ การเมืองเนี่ยมีความรุนแรงจนถูกมหาวิทยาลัยบางแห่งค่ะ ขอยกเลิกการเป็นอาจารย์พิเศษนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาเองก็ทำเพจขึ้นมาเพิ่มเติมอย่างเช่นเพจ Branding by Boy แล้วก็เพจความคิดเสียงดังเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ ก็คงจะต้องมีการติดตามนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม